เข้ามาน็อกต่อแล้วเก็บไป2ท็อปซาก็ไม่บุรีรัมย์ปราสาทสายฟ้า 26 อีแถมอันดับ 3 ไปแล้วก็ตัวบุรีรัมย์ตามเข้าไปเคลียร์ตัว
Free Fire Thailand Spring 2024 รอบ Grand Final ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท พร้อมสิทธิ์ตัวแทนประเทศไทยเข้าสู่การแข่งขัน Free Fire SEA Spring 2024 โดยการแข่งขันรอบ Regular Season ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว และในตอนนี้ได้เดินทางเข้าสู่รอบ Grand Final พร้อมกับ 12 ทีมที่แกร่งที่สุดที่ผ่านเข้ารอบมาได้ รูปแบบการแข่งขันจะทำการแข่งขันเก็บคะแนนทั้งหมด 2 วัน วันละ 6 เกมใน 5 แผนที่ ได้แก่ เกาะสวรรค์ ทะเลทราย แดนชำระบาป นิคมรกร้าง Next Terra และยังคงความเข้มข้น โดยจะทำการสุ่มแผนที่ในเกมสุดท้าย การนับคะแนน ทีมที่ได้ Booyah จะได้รับ 12 คะแนน และในการกำจัดศัตรู 1 คนจะได้รับ 1 คะแนน หากทีมที่ได้สิทธิ์ SEA Spring 2024 ได้อันดับที่ 1 และ 2 สิทธิ์ก็จะถูกจัดให้ทีมลำดับถัดไปทันที เพื่อเฟ้นหา 2 ทีมที่ดีที่สุดเข้าสู่ Free Fire SEA Spring 2024 สามารถรับชมการถ่ายทอดสดรอบ Grand Final ได้ทาง YouTube Facebook และ TikTok Garena Free Fire TH และ Free Fire Esport TH เริ่ม 2 มีนาคมถึง 3 มีนาคมนี้ เวลา 19 นาฬิกา แล้วไป Fire กัน